ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับพรสวรรค์แวมไพร์ระดับ SSS แต่กลับถูกหักหลังโดยแฟนของนักบวชแห่งแสง รวมถึงเพื่อนร่วมรบที่ฉันไว้วางใจที่สุด ที่ร่วมกันตรึงฉันไว้บนไม้กางเขน เพราะพรสวรรค์ของแฟนเขาต้องการ การสังหารแวมไพร์ระดับสูงสุดหนึ่งตัว ถึงจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้สำเร็จ แต่ในขณะที่แฟนสาวของฉันใช้ไม้กางเขนแทงเข้าที่อกของฉัน ทันใดนั้นพลังที่น่ากลัวก็ไหลออกจากร่างของฉัน เห็นปีศาจที่น่ากลัว น่าขนลุกสุดๆปรากฏอยู่ตรงหน้าฉัน และในขณะนั้น สติของฉันเริ่มพร่าเลือน ในวินาทีถัดไปเมื่อฉันลืมตาขึ้น ฉันกลับไปอยู่ในวันตื่นขึ้นมาพร้อมพรสวรรค์ ในร่างกายของข้าก็เกิดพลังปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นมา นึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ สายตาข้าประกอบไปด้วยความโกรธแค้น ข้าได้ทำทุกอย่างเพื่อพวกเจ้า แต่พวกเจ้ากลับทำร้ายข้า ตอนนี้ข้ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดังนั้นไม่มีใครจะหนีรอดไปได้ แต่ในขณะที่ข้ารู้สึกดีใจ เสียงดังสนั่นดังขึ้นผู้ตื่นตัวคนถัดไป ลิ้นอยู่ถึงตาฉันแล้วเหรอ จากนั้นฉันก็เดินเร็วไปยังแท่นตื่นตัว ทันทีที่มือของฉันวางบนบอลตื่นตัว แสงสีม่วงส่องสว่างครอบคลุมฉัน พรสวรรค์ระดับมหากาพย์คนนี้โชคดีเกินไปหรือเปล่า ด้านล่างเกิดความฮือฮา นักเรียนต่างตื่นเต้นนี่คือพรสวรรค์ระดับมหากาพย์ทุกปีที่มีผู้ตื่นขึ้น ในเมืองเวทมนต์แทบไม่เคยมีคนตื่นขึ้นมากนัก ผู้บริหารโรงเรียนที่อยู่ในที่เกิดเหตุต่างดีใจจนเกินไป ส่วนฉันนั่งมองพรสวรรค์อย่างสงบ พรสวรรค์ที่ตื่นขึ้นคือการแปลงร่างเป็นปีศาจรัตติกาล คุณภาพพรสวรรค์ระดับมหากาพย์จะตื่นขึ้นหรือไม่ เห็นพรสวรรค์นี้ปรากฏฉันไม่รู้สึกแปลกใจเลย เพราะชาติที่แล้วฉันมีพรสวรรค์แวมไพร์ระดับราชาอยู่แล้ว ยังจะลังเลอะไรอีก รีบเลือกเลยสิ ยังจะลังเลอะไรอยู่ คณะผู้บริหารโรงเรียนเริ่มร้อนใจ ครูประจำชั้นอาจารย์ซุนยิ่งเครียดหนักกว่าใครเพื่อน ขณะที่ด้านล่างกำลังซุบซิบกันอยู่ เสียงที่สงบเยือกเย็นก็ดังขึ้นจากแท่นปลุกพลัง ฉันยอมแพ้ต่อการตื่นตัวในครั้งนี้ ยอมแพ้ต่อสิ่งที่เขาไม่รู้ว่าความสามารถในศตวรรษหมายถึงอะไร จะพูดว่ายอมแพ้ก็ยอมแพ้ เมื่อมันเป็นเรื่องเล่นๆ อาจารย์เรียกให้ฉันยอมแพ้แล้วกัดฟัน แต่ในขณะที่ทุกคนหัวเราะเยาะฉันว่าโง่เขลานั้น จู่ๆแสงทองก็สาดส่องจากฟ้า เหมือนกับไฟสปอตไลท์ที่ครอบคลุมฉัน เด็กคนนี้เป็นผู้ถูกเลือกหรือเปล่า มันคือพรสวรรค์ในตำนาน ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารหรือเด็กนักเรียน ต่างก็มองฉันด้วยความตกตะลึง รู้ไว้เถอะว่าพรสวรรค์ในตำนาน ถึงแม้จะมองไปทั่วประเทศหรือทั่วโลก ผู้ที่สามารถปลุกพรสวรรค์ในตำนานได้ก็มีน้อยนับได้ ถ้าก่อนหน้านี้ฉันปลุกพรสวรรค์ระดับตำนานสำหรับพวกเขาเป็นเรื่องน่าประหลาดใจ ตอนนี้การตื่นขึ้นมาของตำนานและพรสวรรค์แน่นอนว่าเป็นเรื่องน่าตกใจ การตื่นขึ้นมาของพรสวรรค์คุณภาพตำนานและพรสวรรค์คำบรรยายรุ่งอรุณได้ผ่านพ้นไป คืนยาวนานต้องยืนยง จะตื่นขึ้นมาพรสวรรค์นี้หรือไม่ ฉันยอมแพ้ในการตื่นขึ้น เสียงที่สงบเงียบแผ่ซ่านไปทั่วทำให้เสียงรอบข้างเงียบลงในทันที ดวงตาหลายพันคู่จ้องมองมาที่ฉันอย่างงงงวย และฉัน เหตุผลที่ฉันยอมละทิ้งตำนานแห่งรัตติกาลนี้ ก็เพราะรู้สึกว่ายังไม่แข็งแกร่งพอ เหลือโอกาสเลือกครั้งสุดท้ายเพียงครั้งเดียว ฉันจึงต้องลองใช้วิธีนั้นดู ในขณะนั้นฉันมุ่งมั่นกับทุกความสนใจ ไปสัมผัสพลังปีศาจที่น่ากลัวภายในร่างกาย ถึงแม้ว่า จะบอกไม่ได้ว่าปีศาจนั้นอยู่ในระดับไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันสามารถยืนยันได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือฉันสามารถเกิดใหม่กลับมาในปัจจุบัน แน่นอนว่ามันเกี่ยวข้องกับปีศาจนั้น ไม่เช่นนั้นความคิดที่น่าตกใจนี้ ปรากฏในสมองของฉัน อำนาจลึกลับของเวลา พลังที่ลึกลับและทรงพลังที่สุดในโลกนี้ ในขณะนี้ในใจ ใบหน้าของปีศาจเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และชัดเจนมากขึ้น จู่ๆโลกก็เหมือนจะหยุดนิ่ง ฉันค่อยๆลืมตาขึ้น เห็นเพียงอาจารย์และนักเรียนด้านล่าง ราวกับถูกสะกดให้แข็งทื่ออยู่กับที่ กลายเป็นรูปปั้นขี้ผึ้งที่มีชีวิตชีวา และโลกเบื้องหน้าก็ถูกปกคลุมไปด้วยสีเทาซีดจาง นี่มันคือเวลาหรือ ในขณะเดียวกันรอบตัวฉัน กลับเต็มไปด้วยหมอกสีแดงเลือดนอง ฉันยกหัวขึ้นอย่างเก้ๆกังๆมองไปที่แท่นตื่นรู้ โดยบังเอิญ ฉันได้เห็นความตายที่ไม่น่าเชื่อผ่านไป คุณภาพของพรสวรรค์ที่ตื่นรู้คือคนหลอกลวง หากคุณมั่นใจว่าหลังจากตื่นรู้ คุณจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด จะตื่นรู้หรือไม่ เมื่อเห็นเนื้อหาของพรสวรรค์ที่ตื่นรู้ ฉันรู้สึกตื่นเต้นทันทีว่าคุณคือคนที่ใช่ ฉันมั่นใจว่าจะตื่นขึ้น ถ้าหากลังเลแม้เพียงครึ่งชีวิต นั่นคือการไม่เคารพต่อเวลาที่เป็นจริง ในอีกชั่วพริบตา ในหัวของฉันนึกถึงเสียงกลไกเสียงหนึ่งทันที สัตว์ประหลาดหลอกลวง ระดับความหายาก 1. พลังชีวิต 1,000 พลัง 100 หมายเลขชีวิตรอการเปิดใช้งานพรสวรรค์ข้อมูลของร่างกาย เลือดจิตวิญญาณ แยบยลมือของนักต้มตุ๋น นี่คือความแข็งแกร่งของพลังปลอมของเวลาเหรอ ถึงแม้ในชาติก่อนฉันจะเป็นผู้แข็งแกร่งชั้น 8 ตอนนี้ก็ยังรู้สึกหวาดกลัวนี่มันแค่ชั้นหนึ่งเองนะ กลับมีชีวิตถึง 1,000 จุด ต้องรู้ว่าผู้เล่นมือใหม่ระดับหนึ่งที่เพิ่งตื่นขึ้นมา ค่า HP จะไม่เกิน 100 ความปรารถนาส่วนใหญ่ก็ประมาณ 50 คะแนน แต่ฉันมีค่า HP มากกว่าเกือบ 20 เท่า ไม่แปลกใจเลยที่เป็นปีศาจ ทันใดนั้นฉันก็หาสาเหตุเจอ พรสวรรค์ เลือดและพลังชีวิตพื้นฐานเพิ่มขึ้น 10 เท่า เห็นพรสวรรค์แรกแล้ว ฉันรีบตรวจสอบพรสวรรค์อีก2อย่าง ความท้าทายสามารถปลอมตัวเป็นสิ่งมีชีวิตใดก็ได้ ในขณะเดียวกันเมื่อได้รับความเสียหาย จะมีโอกาสทำให้ความเสียหายนั้นเป็นโมฆะ ยิ่งระดับต่างกันมากโอกาสก็จะยิ่งสูง พรสวรรค์นี้ดีมาก จริงๆแล้วพรสวรรค์ประเภทเดียวกันไม่ได้น้อย แต่เกือบทั้งหมดต้องทำการเปลี่ยนระดับที่ 4 ก่อน จึงจะมีโอกาสตื่นขึ้น นั่นหมายความว่า ฉันเพิ่งตื่นขึ้นมา ก็มีพลังที่ตื่นขึ้นมา ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่ผู้ตื่นขึ้นกลางต้องได้รับ และเมื่อฉันเห็นคำอธิบายพรสวรรค์ถัดไป การหายใจของฉันชั่วขณะกลายเป็นเร่งรีบ ร่างกายเริ่มเปลี่ยนเป็นข้อมูล ร่างกายจะได้รับบาดเจ็บเมื่อใดก็ตาม ก็ไม่สามารถส่งผลต่อสถานะของตัวเองได้ แม้ว่าจะขาแขนหัก ขอแค่ชีวิตฟื้นฟูก็สามารถฟื้นคืนได้ นี่มันถือว่าอะไร ขอแค่มีเซลล์หนึ่งตัวก็จะไม่ตายใช่ไหม ถึงแม้ว่าผลลัพธ์นี้จะดูเกินจริงแล้ว แต่หากไม่ได้เข้าใจผิด งั้นในอนาคตไม่ว่าฉันจะบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน ทุกอย่างจะไม่ส่งผลต่อการกระทำของฉัน การโจมตีและความเร็วของฉัน จะอยู่ในค่าคงที่เสมอ ตราบใดที่ชีวิตยังไม่หมด ฉันจะอยู่ในสภาพที่แข็งแกร่งที่สุด กดความตื่นเต้นในใจไว้ ฉันรีบตรวจสอบทักษะ ในอีกวินาทีหนึ่งฉันอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว เรื่องของคนหลอกลวง เต็มไปด้วยกลวิธีที่หลอกลวง สามารถปลอมแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ ความหลอกลวงยิ่งสูงขึ้น เป็นทักษะที่ค่อนข้างดี เหตุผลที่ฉันขมวดคิ้ว เพราะพรสวรรค์กับทักษะ ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับพลังหลอกลวงของเวลา หรือว่านี่คือชะตากรรม ฉันมองไปรอบๆ ถ้าไม่ใช่เพราะคนพวกนี้ถูกห้าม ฉันก็เกือบจะสงสัยว่าตัดสินผิด ในวินาทีถัดไปฉันก็รู้สึกผ่อนคลาย พลังหลอกลวงของเวลาแข็งแกร่งเพียงใด แม้ในชาติอดีตฉันเป็นแวมไพร์ระดับ 8 ต่อหน้าอำนาจแห่งเวลาทุกอย่างช่างเล็กน้อย ยิ่งไม่ต้องพูดถึงตัวฉันในตอนนี้ ที่เพิ่งตื่นขึ้นมาเป็นแค่เด็กน้อย ไม่ต้องคิดมากนัก สิ่งที่สำคัญคือการพัฒนาพลังให้เร็วที่สุด ตอนนี้ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้เวลาเคลื่อนไหวได้ คงไม่ใช่แค่หายไปเฉยๆหรอกใช่ไหม ในขณะนั้นฉันก็คิดถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง เขายังไม่เสร็จสิ้นพิธีปลุกพลัง แต่ฉันชัดเจนว่าฉันได้ปลุกพลังแล้ว สายตาของฉันเริ่มสว่าง หรือว่าการปลุกพลังของสัตว์ประหลาดไม่ได้รับการยอมรับ ฉันเงยหน้าขึ้น มองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยรอยด่าง จากนั้นฉันก็เริ่มเปิดแผงควบคุม ทันทีที่ใช้มือของนักต้มตุ๋น เห็นแสงสีม่วงที่สวยงามปรากฏขึ้นกลางอากาศ ในขณะนั้น สีเทาที่ขาดความสดใสของโลก เหมือนถูกชำระล้างหายไป กลุ่มอาจารย์และนักเรียนที่อยู่ในสภาพนิ่ง กลับมาฟื้นฟูทันที โอ้โหมยมีความยุติธรรมเลย อีกแล้วกับพรสวรรค์ระดับมหากาพย์ยังให้คนอยู่ไหมหลังจากตื่นตัว ฉันหันหลังเดินไปที่เวที พอฉันลงจากเวทีก็ถูกผู้บริหารโรงเรียนหลายคนขวางไว้ ฉันเห็นแววตาของพวกเขาซับซ้อน คนอื่นๆก็เหมือนจะพูดแต่ก็ไม่พูด จากนั้นจึงพูดว่าท่านผู้อำนวยการ ฉันยอมแพ้กับพรสองอย่างแรกที่เป็นเกี่ยวกับชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ ดังนั้นจึงยอมแพ้ รอให้ฉันอธิบายเสร็จแล้ว พิธีปลุกพลังก็เริ่มต้นต่อไป และฉันก็ไม่ได้กลับไปที่ทีมในชั้นเรียน ตอนนี้การเพิ่มพลังจึงสำคัญที่สุด หลังจากเดินออกจากโรงเรียน ฉันมาที่ร้านช่างไม้สวัสดีครับเจ้าของร้าน ฉันต้องการระเบิดพลัง0100 ลูก เจ้านายได้ยินก็ชะงักไป จากนั้นก็แสดงสีหน้าไม่อาจคาดเดาได้ไปยังน้องชายคนเล็ก ระเบิดพลังงานศูนย์มากมายแบบนี้คุณตั้งใจจะใช้ทำอะไร ยังไม่ทันที่เจ้านายจะพูดจบ ฉันก็เปิดปากพูดว่าใช้ในยามวิกฤต เห็นดังนั้นเจ้านายก็รีบตอบตกลง ระเบิดพลังงานศูนย์100 ลูกใช่ไหม ทั้งหมด 30,000 พลังงานศูนย์ ฉันก็ไม่พูดพล่าม โอนเงินทันที ต่อไปฉันต้องไปที่เขตลับระดับ 1 และอยู่ที่นั่นเป็นเวลา1 สัปดาห์ หลังจากครึ่งชั่วโมงฉันมาถึงทางเข้าสู่เขตลับ ไม่ลังเลเลยฉันก็หันไปเดินเข้าไป ชื่อพื้นที่คือหุบเขาเลือดเดือนแดงเขตลับระดับ 1 ระดับอันตราย2 ดาว และเมื่อฉันเพิ่งเข้ามาในเขตลับ ฉันก็ใช้มือของนักต้มตุ๋นเพื่อปลอมตัว ทันใดนั้น มีแมงมุมขนาดใหญ่หลายตัวปรากฏขึ้นไม่ไกลนัก การปรากฏตัวของฉันทำให้พวกมันตื่นตัวทันที แต่เมื่อรู้สึกถึงกลิ่นของสายพันธุ์เดียวกันที่ฉันปล่อยออกมา พวกมันก็เงียบลงอีกครั้ง ระดับของหมูร้ายต่ำสุดก็มีอยู่10 กว่าตัว ผู้เล่นใหม่จะถูกฆ่าตายโดยทันที แม้ว่าฉันจะมีพลังชีวิต 1,000 คะแนน ก็ยังต้องล้มลงที่นี่ และฉันเลือกที่จะเข้าสู่หุบเขาเลือดเดือน แน่นอนว่าฉันไม่ใช่คนที่จะไปต่อสู้กับหมูอันธพาลพวกนี้ ฉันมีเป้าหมายของตัวเอง นั่นคือพระราชวังปีศาจเดือนในเขาวงกตและในพระราชวังปีศาจเดือนนั้นมีแม่ยายอาศัยอยู่ เป็นบอสที่พิเศษมากในหุบเขาเลือดเดือน และมันจะคอยหลั่งของเหลวชนิดหนึ่งออกมา ไม่เพียงแต่มีจำนวนมากมาย แต่ระดับก็ไม่ต่ำ เพียงพอที่จะมอบประสบการณ์ที่ค่อนข้างมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ในพระราชวังเดือนมีพื้นที่บักหนึ่งแห่ง แค่ยืนอยู่ที่นั่นก็จะไม่ถูกโจมตีจากมอนสเตอร์เป็นเขตปลอดภัยที่แน่นอน ด้วยระดับของฉันในขณะนี้ แน่นอนว่าฉันไม่สามารถทำอันตรายต่อสัตว์ประหลาดระดับสูงได้ แต่ฉันได้ซื้อระเบิดพลังจิต100 ลูก สิ่งนี้แค่ต้องโยนเข้าไปในฝูงสัตว์ประหลาด ก็เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายในพื้นที่กว้างใหญ่ และด้วยความทรงจำจากชาติที่แล้ว ฉันก็ได้มายืนอยู่หน้าประตูวังปีศาจ ในขณะนี้สีหน้าของฉันดูน่าเกรงขาม ใช้มือของผู้หลอกลวงในทันที เพื่อปลอมแปลงกลิ่นของปีศาจ และพลังศูนย์ของฉันก็ลดลงทันที 50 แต้ม และยังคงลดลงเรื่อยๆทุกวินาที ต้องเข้าพื้นที่บักภายใน 38 วินาที แม้ว่าฉันจะมีความรับผิดชอบเพียงเล็กน้อย ฉันก็รีบวิ่งไปยังพื้นที่เขื่อน และรอบตัวฉันเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดของเหลวที่เคลื่อนไหวมากมาย เมื่อพลังจิตของฉันเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย ฉันก้าวไปข้างหน้าในทันที อย่างมั่นคงมาถึงพื้นที่เขื่อน แล้วหันหลังกลับ มองไปที่สัตว์ประหลาดของเหลวที่กำลังโกรธเกรี้ยวมากมาย ไม่สามารถกลั้นหายใจได้ และเมื่อฉันฟื้นคืนพลังจิตได้บ้าง ถือระเบิดไร้พลัง เล็งไปที่พื้นที่ไม่ไกลและโยนไป ทันใดนั้นเสียงระเบิดดังสนั่น แสงขาวจ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง อย่างน้อย8ตัวประหลาดของเหลวถูกทำลาย กระจายออกไปข้างหน้า ไม่มีการลังเลใดๆ มือซ้ายมือขวามาแล้ว ระเบิดพลังจิตอีกลูกถูกโยนไปยังบริเวณนั้น เสียงระเบิดดังสนั่น2ครั้งติดต่อกัน ในขณะเดียวกัน เสียงแจ้งเตือนหลายข้อความดังขึ้นในหัวฉัน คุณได้สังหารเอเซนแห่งปีศาจเรียบร้อยแล้ว ได้รับประสบการณ์ 1,800 คะแนน เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก รีบตรวจสอบคุณสมบัติของมอนสเตอร์หลอกลวง ระดับหายากระดับ 8 คุณสมบัติพลัง 10 คะแนน ปฏิภาณ 10 คะแนน ระบบ 10 คะแนน จิตใจ 10 คะแนน การฆ่ามอนสเตอร์จะได้รับคะแนนให้จัดสรร 70 คะแนน ในไม่กี่ลมหายใจ ฉันกลับขึ้นระดับได้ถึง 7 ระดับ เรียกได้ว่าขึ้นยานอวกาศ จุดสำคัญคือมีคะแนนการแจกจ่ายถึง 70 คะแนน ต้องรู้ว่าผู้ตื่นรู้ในช่วงก่อนหน้านี้จะขึ้นระดับได้เพียง1 คะแนน ถึงแม้ว่าจะทำการเปลี่ยนสายอาชีพระดับแรก ก็ยังได้เพียง 5 คะแนนในการขึ้นระดับ จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นหลังจากถึงระดับที่ 2 ถึงจะมอบ 10 คะแนนในการจัดสรร เห็นแผงคุณสมบัติที่ผิดปกติเช่นนี้ ฉันจึงไม่ลังเล หยิบระเบิดศูนย์ออกมาอีกครั้ง เสียงระเบิดดังขึ้นต่อเนื่อง10 กว่าครั้ง ระดับของฉันก็ขึ้นถึงระดับ 10 ไม่สามารถได้รับประสบการณ์เพิ่มเติม ในขณะเดียวกันแผงก็แสดงข้อความการเลื่อนระดับ เลือกฆ่า10 คนที่ตื่นตัวระดับ1 หรือฆ่าสัตว์ประหลาดระดับ1 100 ตัว ไม่ลังเลเลย ฉันเลือกฆ่าสัตว์ประหลาดระดับ1 100 ตัวทันที ต่อไป ฉันจะมอบแต้มทั้งหมด 20 แต้มให้กับสติปัญญา คุณสมบัติด้านสติปัญญา 100 คะแนน ตอนนี้พลังเวทของฉันเท่ากับชีวิตแล้ว เต็ม 1,000 คะแนน และฉันก็ตั้งตารอเช่นกัน หลังจากเลื่อนขั้นแล้ว ฉันจะได้รับการพัฒนาอย่างไรบ้าง ขณะที่ฉันถือระเบิดพลังจิต เตรียมตัวเริ่มการล่า จู่ๆแสงสีเงินสุกสว่างก็ปรากฏขึ้นไม่ไกลนัก ทำให้ม่านตาของฉันหดเล็กน้อย จี้เงินและไอเทมระดับมอนสเตอร์ดวงจันทร์ ผลของจิตวิญญาณเงิน สามารถฟื้นฟูพลังเวทได้อย่างช้าๆ ในสภาวะการทำสมาธิสำหรับผู้ที่ตื่นตัวระดับต่ำที่ใช้พลังเวทบ่อย ฮ่าฮ่าจี้นี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นของดี น่าเสียดายที่มันสำหรับฉัน เป็นแค่การสะสมเท่านั้น แต่ตามหลักแล้ว นอกจากอุปกรณ์ระดับทองแดงแล้ว อุปกรณ์คุณภาพอื่น ฮ่าฮ่ามีข้อกำหนดการสวมใส่ที่เกี่ยวข้อง เช่นอุปกรณ์เงินแท้ ขั้นต่ำต้องทำการเปลี่ยนระดับหนึ่งให้เสร็จก่อน ถึงจะสามารถสวมใส่ได้ หรือว่าเป็นเพราะสัตว์ประหลาดที่ตื่นขึ้น ฉันคิดในใจขณะจะสวมจี้ แม้จะเรียกว่าไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย ตรวจพบว่าเดือนมืดประเภทต่างๆ สอดคล้องกับความต้องการการเปลี่ยนแปลงคุณภาพ หลังจากการเปลี่ยนแปลงคุณภาพจะสร้างอุปกรณ์เฉพาะแบบสุ่ม อุปกรณ์เฉพาะไม่สามารถทำการแลกเปลี่ยนได้ ต้องการเปลี่ยนแปลงคุณภาพหรือไม่ ทันใดนั้น เสียงสัญญาณทางกลดังขึ้นในหัวของฉัน ยอมรับการเปลี่ยนแปลงคุณภาพ ฉันเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงคุณภาพโดยไม่ลังเล แสงที่สดใสและเรียบเนียนปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน หลังจากนั้นไม่นานก็กลับสู่ความสงบ พร้อมกับที่จี้หายไป แทนที่ด้วยข้อมือที่โปร่งใส ข้อมือ วงแหวนแห่งการมีชีวิตร่วมกันคุณภาพทองคำเพิ่ม 20 สติปัญญา เพิ่ม 20 ผลกระทบ อัตราการฟื้นฟูชีวิตและพลังงานเพิ่มขึ้น 100%ทองคำกลับกลายเป็นคุณภาพทองคำ ไม่คิดไม่ฝันเลย อุปกรณ์เฉพาะที่เปลี่ยนแปลงไปนี้กลับทรงพลังขนาดนี้ และวงแหวนร่วมชีวิต แม้จะเป็นทองคำที่ดีที่สุดในตลาด คุณภาพระดับสูง ก็ยังถือว่าทรงพลังมาก ฉันไม่มีความลังเลเลย ทันทีที่สวมใส่สายรัดข้อมือ ค่าชีวิตของฉันก็เพิ่มขึ้นไปที่ 3,000 คะแนน ค่าชีวิตนี้พูดได้เลยว่าไม่ใช่แค่ระดับเดียว แม้แต่ระดับ 2 หรือแม้แต่ผู้เปลี่ยนอาชีพระดับ 3 ก็ยังต้องงง แต่ฉันรู้ดีว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น จากนั้น ฉันมองไปที่สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวอยู่เต็มไปหมด ในมือจู่ๆก็มีระเบิดพลังวิญญาณ2ลูกเพิ่มขึ้นมา